ใครใหญ่แถวนี้ เก็บกดมานานแล้ว ทำไมตอนก่อนทำงานทำไมต้องพูดกับผมดีๆทำงานเสร็จแล้วทำไมต้องพูดกันอย่างนี้ข่มกันแบบนี้เหรอ
ลุงมีปัญหาเหรอ
ไม่ มีดิเด่นชาติรักชาติคนหนึ่งผู้กำกับเนี่ย
โอ้ประเสริฐทองลือเนี่ย
ถือว่าเป็นผู้กำกับนโมก้องไกลพี่ขุนพี่สิงห์ส่งมาเลย
ใหญ่นักเหรอ
ใครใหญ่คิดว่าใหญ่เหรอ
แน่ใจนะว่าใหญ่
ไม่ได้นะผมตอนนี้ผมมาเมื่อคืนจากจังหวัดมหาสารคามอ่ะ
นโมนโม
ผมมาเพราะไม่ได้ทำงานให้นโมก้องไกลน
เอาปืนมาหน่อยเอาปืนมาหน่อย
โม ทุกอย่างผมทำให้แล้วและเสร็จงานแล้วจะให้ผมทำยังไงถ้าผมไม่แน่จริงผมไม่ข้ามดงพญาเย็นมาหรอกไม่ข้ามเขาใหญ่มาหรอก
ใหญ่ใจ
อย่าลืมและอย่าข่มกันแบบนี้จำไว้ ส่งใครมาส่งคุณพี่สิงห์เหรอ
อะไรใหญ่
อะไรใหญ่อะไรใหญ่พูดมา
อะไรใหญ่
เนี่ยดูพระก็รู้ วันนี้ผมเตรียมตัวมาเต็มที่ใครใหญ่ว่าแล้วน้ำลายยืดด้วยน้ำลายก็ใหญ่ว่ะ <laughs> มาเลยนะนะโมก้องไกลเรียงหน้ามาเลย
จริงนะจริงนะ
เด่นชาติรักญาติไอ้หนุ่มบอกว่าหล่อที่สุดก็คือขุนพีสิงห์
ป่าขา
เสียงแว่วๆวะ
ป่าขา
เสียงแว่วๆวะ
หนูใหญ่เหรออะไรใหญ่คะป่าขา
ที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริงนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าจับมีความรัก
ป่า หนูปวดขาป่าขาปวด
เดี๋ยวนวดให้เดี๋ยวนวดให้
มาเร็วป่าเร็วเร็ว ป่าขา
เดี๋ยวขอเคลียร์กับพวกนี้ก่อน ขอเคลียร์กับพวกนี้ก่อน
ป่าขา
ขอเคลียร์
เร็วเร็ว วิ่งตาม
บังบังบังเลย เออ